สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านครับ กลับมากับช่อง Cryptony Channel อีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่หายไปได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือผมมีโปรเจกต์มีการบ้านที่ต้องทำนะครับ โอเค แล้วก็ใน episode นี้ผมก็จะกลับมา cast เกม Wings of Steel อีกเช่นเคย ถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้ในหลายสัปดาห์ก่อนที่ผมว่างเว้นไปเนี่ย ผมได้ทำการ cast เกมเลเวล 1-10 ในโหมดของ Training ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในวิดีโอจากวิดีโอนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะทำการ cast เกมในส่วนของฝ่ายอักษะก็คือ Pacific Axis นะครับ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะมาเริ่มกันเลย ก็อยากจะบอกว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด 20 ด่าน ทั้งหมดนี้ผมได้เล่นผ่านมาหมดแล้วคือ complete ทุกด่านแล้ว และนี่ก็คือด่านที่ 1 ครับ เครื่องบินที่ผมจะใช้คือ A5M แบบ 96 ถ้าเกิดผม dead air ไปไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ให้รอครับ และนี่ก็คือบริเวณหมู่เกาะมิดเวย์ เป้าหมายก็คือพวกเรานั้นตรวจพบเรือสินค้าและเรือพิฆาตของฝ่ายสหรัฐอเมริกา เราจะต้องไปจัดการมันให้สิ้นซาก ไปเลยครับ เก็บล้อ แล้วก็บินไปที่ Waypoint บินชิวๆนะครับแบบนี้ ก็แบบถ้าบางทีผมเงียบๆไปอะไรไปก็อย่าว่าผมเนาะ มันไม่มีอะไรให้พูดจริงๆ มันไม่มีอะไรให้พากย์ครับ ตอนนี้เหลืออีก 500 เมตร เรียบร้อย นั่นแหละครับ และนี่ก็คือกองเรือของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมา เราต้องจัดการ มีเวลาทั้งหมด 5 นาทีเท่านั้น ในการจมเรือทั้ง 8 ลำนี้ให้ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดการกับเรือพิฆาตก่อนเลยนะ ผมจะดิ่งลงไป นั่น ดิ่งลงไปครับ ดิ่งลงไปดิ่งลงไปให้จุดสีแดงนะครับ จุดสีแดง mark ตรงบริเวณหัวเรือ จากนั้นปล่อยครับ ไปแล้วครับ 1ลำครับ ระหว่างรอนะ ผมก็จะยิงลำนี้ ยิงกัน ยิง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  โอ้ยไม่โดนครับ เรียบร้อยครับ ปล่อยระเบิดไปอีกหนึ่ง โอ้ อันนี้ก็ชั้นชิดจริงๆ เดี๋ยวผมจะยิงลำนี้ รู้สึกว่ายิงจะไม่ค่อย work ครับ มันช้า ใช้วิธีปล่อยระเบิดดีกว่า คือเหตุผลที่ผมใช้วิธีการยิงประกอบด้วยเนี่ย เพราะว่าในการทิ้งระเบิดแต่ละครั้งเนี่ย เราไม่สามารถทิ้งต่อเนื่องได้ครับ มันจะมีเขาเรียก delay ไม่ใช่ดิครับ มีระยะเวลาในการ cooldown อย่างอันนี้คือปล่อยได้แล้วครับ เอาละครับ นี่มี อันนี้ก็คือเรือพิฆาตยังไม่จมนะครับ ยังต้องทิ้งอีกหนึ่งครับ ปล่อยครับ ตอนนี้เหลืออีก4ลำ ผมจะจัดการลำนี้ก่อน นี่ลำนี้เลย ปล่อยครับ แน่เสียงเร้าใจจริงๆ เวลาระเบิดแต่ละครั้งนี่ สุดยอด ลำเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดไปล่อเรือพิฆาตให้เขายิงมานะ ยิงมา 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 ไม่โดนหรอก ไม่โดน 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 อ้าว โดนจริงๆด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ไปจัดการลำนี้ก่อน เดี๋ยวเรือพิฆาตค่อยจัดการทีหลังครับ ตามหลักเหมือนเวลาเราทำข้อสอบอะครับ เวลาที่แบบข้อไหนยากเราต้องเอาไว้ทำทีหลัง ทำง่ายๆก่อน ตอนนี้เป้าหมายง่ายๆไปหมดแล้วครับ เหลือแต่นี่ครับ มันคือ Destroyer แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราจะทำการยิง ไม่ดีครับ ปล่อยครับ โอ้ แล้วมันก็ยิงมาอีกแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ อย่างนี้ ต้องหนีครับ หนีอย่างเดียว เครื่องบินลำนี้นี่บอกเลยว่าบินช้า ช้าจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้นะ จะวนมาอีกรอบ นั่น มาแล้ว มาแล้ว อันนี้มองไม่ค่อยชัดครับ อย่างนี้ ปล่อย หนี ภารกิจสำเร็จครับ ญี่ปุ่นสามารถที่จะจมกองเรือสหรัฐอเมริกาได้ภายในเวลา 5 นาที ทีนี้ผมก็จะต้องกลับไปที่เรือบรรทุกเครื่องบิน และในระหว่างที่ บินกลับนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ย ดูมุมสูงของเกาะมิดเวย์ นี่ครับ อันนี้ก็คือเกาะมิดเวย์หรือ Midway Atoll ใครที่ชมภาพยนตร์เรื่องมิดเวย์เนี่ย จะจำได้ว่า ในเกมนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำกราฟิกทำอะไรออกมาได้ สมจริงมากครับ ต้องยอมรับเลยนะ ชื่นชมเนี่ย รายละเอียดเขาเก็บได้ดีจริงๆ เพียงแต่ว่า ในเรื่องของมิติภาคพื้นเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็พอรับได้ครับ เรื่องความลึกของผิวน้ำ ของทะเลนี่โอเหมือนจริงมาก อันนี้ก็คือในมุมของปกตินะครับ เมื่อกี้นี้คือผมกด ใน แบบ scope มันจะเป็นแบบนี้ครับ และอันนี้ก็คือพื้นที่บริเวณโดยรอบของ Midway Atoll นะครับ ก็คือล้อมรอบด้วย มหาสมุทร ขณะนี้เข้าใกล้เรือแล้ว ชะลอความเร็ว แล้วก็ เปิด landing gear เครื่องบินลำนี้เนี่ยเก็บล้อไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มี landing gear ให้ มี flap ให้อยู่ โอเคนะครับ จอดดีๆครับ พลาดไม่ได้ โอ้ เที่ยวนี้จอดไม่ค่อยสวยครับ ไม่ค่อยดีเลย ต้องขออภัยจริงๆครับ โอเค ภารกิจในวันนี้สำเร็จลุล่วงนะครับ และนี่ก็คือ EP ที่ 1 ของฝ่ายอักษะ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ